สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเอาเจ้าอินดี้ไปซื้อน้ำมันครับ ไปซื้อน้ำมัน มันมีเด็กรถมาใหม่ด้วยคนหนึ่ง เด็กรถครับ ไม่ไปโรงเรียนนะวันนี้ เด็กรถ เดี๋ยวจะพาน้องภูมิไปซื้อน้ำมันครับ เอาเจ้าอินดี้เราไปซื้อน้ำมันกัน ดีช่วงนี้ก็เร่งเกี่ยวข้าวเหนียวครับ เร่งเกี่ยวข้าวเหนียว เร่งเกี่ยวข้าวเหนียวนะ จะได้ไปซื้อน้ำมัน ตอนนี้หมดน้ำมันไป 10,000 กว่าบาทแล้วครับ บรรยากาศ ฟ้าโปร่ง แดดจ้า ต้องรีบเกี่ยวข้าวเหนียวมาตากครับ วันนี้ก็อีกสามเจ้าครับ อีกสามเจ้า เจ้าของนา โอ้ย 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 โลกพระจันทร์ เมื่อวานก็เสร็จไปประมาณ 17-18 ไร่เหมือนเดิมเช่นเคย ช่วงนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เนี่ยครับ ต้องรอข้าวชุดที่เหลืองๆ อยู่นี่ครับ ที่ใบเริ่มเหลืองนี่ ชุดนี้จะยาวเลยครับ ลากยาวจนถึงนู่นแหละ สิ้นเดือนพฤศจิกา ทีนี้ไล่กันยาวเลยครับ ไล่เกี่ยวกันยาวเลย เมื่อคืนนี้ได้ข่าวทางบ้านกรวด มีปัญหาอะไร ใครรู้แจ้งข่าวทีนะ เพราะว่าจับใจความไม่ได้นะครับ จับใจความไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นนะ เถ้าแก่ผมเป็นไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับทางบ้านกรวด ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาด้วยเด้อ คอมเมนต์เข้ามาให้หน่อย เหลืองอร่ามงามตาหมดแล้วครับตอนนี้
สองคัน จำชื่อรถบ่ได้
นี่ครับ ตอนนี้ก็ นี่ก็เตรียมรถออกครับ สองคัน เสี่ยเป้า เสี่ยเป้า ไปไสมานี่ แก่งฮัง ไปคันเดียว โอ้ <laughs> นี่เขาจะไปโน่นครับ บ้านบัวทอง ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ต้องผ่านบ้านผมไปอีกครับ หรือคนแถวนั้นเขาจะเรียกแก่งฮังนะครับ แก่งฮัง แก่งฮังก็คือเหมือนแก่งน้ำอะครับ แก่งน้ำ เฮ้ย เจอรถหล่อพี่น้อง เจอรถดำหล่อๆ มาจาก อุ้ย ตาย อุ้ย ร่วงอีกแล้ว ร่วงอีกแล้วครับ โอ้ย ร่วงตลอด รถใคร หม้อก๋วยเตี๋ยวครับ หม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ โอ้ย ติดตรงนี้ ไม่ได้ ไม่ผ่าน โอ้ย อยู่ไหนล่ะ โอ้ย ดูกล้องผมนี่บิดซ้ายบิดขวาเลยทีนี้ หล่นหลายทีแล้ว เลนส์ไอ้นี่กระจกแตกหมดแล้ว หน้าจอ ไหว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตากข้าวกันเต็มครับ ช่วงนี้ก็ตากข้าวกันเต็มลานนะ ถนนนี่ไม่ว่างสักเส้นครับ หลบแล้วหลบอีกครับ ข้าว ไม่รู้จะหลบไปเส้นทางไหนครับ ตากข้าวกันจ้าละวันครับตอนนี้ เพราะว่ามีข้าวเหนียวทุกเจ้านะ มีทุกบ้านครับ มีทุกหลังอะ บ้านทุกหลังมีข้าวเหนียวหมด คนอีสานครับ ต้องกินข้าวเหนียว ใครที่เกี่ยวก่อน ตากก่อน เสร็จไปก่อนก็สบายไป ไม่เหนื่อยครับ เนื่องจากว่าข้าวที่จะรอเกี่ยวชุดต่อไปก็จะมีแต่ข้าวเจ้า ข้าวมะลิ ข้าวหอมมะลิ มาเลย เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำมันกันครับ เขามาทำอะไรกัน ทำไมรถมันเยอะอย่างนี้ เขาทำอะไรกันเนาะ รถเยอะจัง มีงานอะไรนี่ เขามีอะไรกันครับ ทำไมเขามีงานอะไรกันครับ นี่คือเทศบาลตำบลบัวงามนะครับ สำนักงานเทศบาลตำบลบัวงาม อ๋อ เขา วันนี้วันอะไรเนี่ย เขาจัดพิธีวางพวงมาลาเนี่ยครับ วันนี้วันอะไร วันสำคัญอะไรครับ เพราะว่าข้าราชการเขาหยุดกันครับวันนี้ วันหยังภูมิมื้อนี้
วันศุกร์
บ่แม่น วันสำคัญไหม
ไม่รู้
โอ้ย นักเรียนได้บ่ฮู้วันสำคัญ
ครูบ่ได้บอก
โอ้ ถึงสามแยก สี่แยกครับ สี่แยกหนองสนม บ้านเจ้าออยแสงสินนะครับ เดี๋ยวจะลงกดตังค์ก่อนนะพี่น้องนะ กดเงินก่อน เพื่อไปซื้อน้ำมันครับ จะไม่มีเงินซื้อน้ำมัน เดี๋ยวรออยู่บนรถนะครับ โอ้ย งานงอกแล้วพี่น้อง ตู้ ATM ไม่รองรับบัตรครับ พอดีบัตรผมเป็นบัตรเครดิตครับ เป็นบัตรวีซ่า เขาบอกไม่รองรับ ตายเลย โอ้ย ตายตาย ต้องวิ่งไปนู่นนะครับ หน้าโรงสี มันจะมีโรงสีใหญ่อยู่ตรง เลยบ้านจง เลยปั๊มน้ำมันไปนะครับ เดี๋ยวเราไปกดตังค์กันที่นู่นกันครับ หลังจากที่เราวิ่งมากันสักพักหนึ่งครับ ก็เราจะมาซื้อน้ำมันที่ปั๊มพีทีครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเราไปกดตังค์ก่อนเนาะ ไม่รู้จะกดได้ไหมเนี่ย กดไม่ได้นี่ซวยเลยครับ ที่กดตังค์อยู่ข้างหน้านี่ครับ โรงสีใหญ่ครับ แหลมทอง แหลมทองประเทศไทย ใช่โรงสียายแหลมไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปกดตังค์กันที่โรงสียายแหลมกัน พ่อใหญ่แหลม พ่อใหญ่แหลม เจ้ามาเปิดโรงสีไว้ตอนใดนี่ นี่ครับ โรงสีพ่อใหญ่แหลมครับ แหลมทองประเทศไทยครับผม ตอนนี้โรงสีใหญ่ก็เปิดแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ ตอนนี้ราคาข้าวจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวผมไปกดตังค์ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม
โอ้ย โอ้ย ว้า เหนื่อย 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 จะกดได้ไหมเนี่ย
เรียบร้อย เรียบร้อย กดได้แล้ว ราคาเท่าไหร่เนี่ย ราคาข้าวโรงสีแหลมทองนี่ ยังไม่เห็นราคาเลยครับ อันนี้ ปกติที่ผมไปขายนี่จะเป็นลานข้าวพันธุ์ดีครับ ยังไม่เปิดลานเลยครับ ตายแล้ว ใส่เกียร์ผิดครับ <laughs> ใส่เกียร์ผิดนะพี่น้องนะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันครับ ถึงแล้วครับ ปั๊มพีที เติมน้ำมัน น้ำมันรถเกี่ยว อันนี้ก็จะเอา น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 ครับ ผมน่าจะเติมอยู่ที่ 2,000 เพราะว่าพรุ่งนี้รถน้ำมันก็จะมาส่งนะครับ แต่วันนี้ขอเติมก่อน 2,000 นะพี่น้องนะ รถดำก็ยังไม่ได้เติม เดี๋ยวรถดำค่อยเอาน้ำมันจากถังใหญ่ปั่นใส่ครับ นี่เดี๋ยวลองใช้ เขาบอกว่ามันต่างกันแค่ 3% นะครับ ต่างกันแค่ 3% ผมจะลองดูนะ ว่ามันจะมีความเสียหายอะไรเกิดขึ้นไหมกับรถยนต์ นี่ครับ 3 แกลลอน มา เดี๋ยวผมต้องเติมเองครับพี่น้อง เนื่องจากว่ารถมันสูงครับ ผู้สาวปั๊มน้ำมันพี่น้อง เด็กปั๊มครับ เด็กปั๊มพี่น้อง เด็กปั๊ม นี่ครับ เต็มมากไม่ได้ครับ เต็มมากเดี๋ยวต้องเป่า เวลาเราเป่าเติม ถ้าเราเลื่อนไปเติมอ่ะ มันจะเติมลำบาก ต้องเอาเต็มพอดีพอดีครับ เร็ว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  <laughs> โอ้ย เพิ่นค่าน้ำตาติ๊บเข่าพี่น้อง เพิ่นซื้อติ๊บเข่าอยู่ครับผม โอ้ จังซี่ จังซี่ต้องส่วนลดด้วยเนาะ เติมก็เติมเนาะ ครับ มันเต็มแล้วครับ พอติ๊บเข่า เพิ่นพอติ๊บเข่างามครับพี่น้อง เพิ่นเลยไปเอาติ๊บเข่า ครับ เรียบร้อยครับผม วันนี้เอาไป3 แกลลอนก่อนครับพี่น้องเนื่องจากว่า เขาจะเอาน้ำมันมาส่งพรุ่งนี้ครับอยู่กับ สวัสดีครับผมสวัสดีอยู่กับรถดับสวยๆจารัตนะครับ <laughs> ช่างเอียวจานออสก็อยู่ตรงนี้แล้วครับอยู่ด้วยกันนี่ครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับกับน้ำมัน PT นะครับผู้สนับสนุนรถเกี่ยวอย่างเป็นทางการ <laughs> สวัสดีครับ